ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เนี่ยนะครับเป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง ช่วงเย็นประมาณ สองสาม ทุ่มนะครับคนจะเยอะมากๆตะลุยลำปางวันนี้ป้ามดจะพาไปที่ร้านสุกี้ช้างน้อยลำปาง ร้านเขาเปิดมา แปด ปีแล้วนะครับ ทางร้านเขาจะถนัดเรื่องสุกี้ เมนูเย็นตาโฟผัดแห้งทะเลก๋วยเตี๋ยวผัดโวยวายผัดมาม่าหมูชิ้นใหญ่ๆสุกี้ไก่น้ำสุกี้แห้งหมู ร้านก็จะเป็นสไตล์ one concept dish นะครับขายแต่สุกี้ น้ำจิ้มสุกี้ที่ร้านเด็ดมากๆท้าให้ทุกคนมาชิมกันเลย บีบมะนาวเข้าไปนี่บอกเลยว่าสุดๆเลย เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานครบรสลงตัว อาหารที่ร้านไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ที่ผมจำได้นะครับ ร้านเขาเปิดเป็นร้านรถเข็นเล็กๆ หน้าธนาคารออมสินสาขาสบตุยนะครับ คนนี่แน่นมากๆเลย สูตรสุกี้เมื่อก่อนจะไม่ใช่รสชาตินี้นะครับ สูตรเมนูนะครับแล้วก็ความแซ่บเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ผมก็ตามไปกินหลายครั้ง ใครจะไปคิดนะครับว่าเย็นตาโฟผัดแห้งกับน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยจะเข้ากันสุดๆไปเลย วัตถุดิบในจานเขาก็ใส่มาหลากหลายเลยนะครับ มีทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกแล้วก็ลูกชิ้นปลาใครที่ไม่เคยทานนะครับ แนะนำเลยใครที่เคยไปแล้วก็ลองไปชิมให้ครบทุกรสนะครับ ทุกเมนูที่เราชิมวันนี้เนี่ยนะครับผมชอบมาม่ามากที่สุด ใช้มาม่าแท้ๆนะครับมาผัด เส้นจะเซ็ตตัวนะครับไม่เละ และเมื่อทานกับน้ำจิ้มสุกี้ช้างน้อยเนี่ยนะครับบอกเลยว่าดึงความแซ่บออกมาเต็มๆจริง ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมนี่ขี้โม้นะครับคุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากให้ทุกคนไปชิมจริง ๆ ที่ร้านโฉมใหม่กับสุกี้ช้างน้อยนี่เปิดมาสักพักแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยจะเคยไปทานไปชิมกันแล้วก๋วยเตี๋ยวผัดโวยวายเนี่ยนะครับทางร้านใส่วัตถุดิบไปถึง เก้า อย่างนะครับแบบพรีเมียมทั้งนั้นเลย กุนเชียงกุ้งแห้งไชโป๊เต้าหู้ปลาหมึกกรอบนะครับรายละเอียดความเป็นมาเขาจะติดไว้ข้างฝา เสิร์ฟพร้อมกับผักสลัดหวานสดคัดอย่างดีราดน้ำจิ้มบีบมะนาวเข้าไปนิดนะครับทานแบบเมี่ยงบอกเลยว่า เป็นความอร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับในการทานสุกี้ แล้วก็ท่านใดที่เคยไปทานร้านสุกี้ช้างน้อยเนี่ยนะครับน่าจะรับรู้ถึงความสดของผักเขานะครับ ผักกาดเนี่ยนะครับเขาจะคัดแต่ใบอ่อนๆนะครับมาให้เราทานมาปรุงเป็นสุกี้ ตัวเนื้อไก่ก็ชิ้นใหญ่นะครับทั้งหนาทั้งนุ่ม น้ำจิ้มสุกี้เขาจะมีรสเดียวนะครับน้ำซอสก็จะมีความเข้มข้นเป็นพิเศษ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่ไปนิดนึง ใครชอบเผ็ดมากแบบเข้มข้นก็ใส่ไปเยอะๆนะครับ ซอสหม่าล่าซอสต้มยำก็มีนะครับ น้ำดื่มฟรีบริการตัวเอง พิกัดร้านก็อยู่ใกล้กับ ห้า แยกหอนาฬิกาจังหวัดลำปาง ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงจนถึง สี่ ทุ่มนะครับ หยุดทุกวันอาทิตย์ ลองไปตะลุยกันครับ